ก้อย เปิดโมเมนต์ น้องทะเล ซ้อมป้อนนมซ้อมเลี้ยงน้องสาวรับบทพี่ชายที่แสนดีน่ารักมาก น่ารักมาก ก้อยรัชวิน เปิดมุมละมุนปนน่ารัก น้องทะเล ซ้อมป้อนนมซ้อมเลี้ยงน้องสาวแฟนๆ เห็นแล้วแห่เอ็นดูยกใหญ่ อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ก็จะได้เจอกับลูกสาวตัวน้อย ทายาทหมายเลขสองของบ้านแล้วสำหรับแม่ก้อย รัชวินคงมาลัย และพ่อตูนอาทิวรา หรือตูนบอดี้สแลม ซึ่งท้องที่สองนี้ทาทงสาวก้อยก็ได้ตัดสินใจย้ายจากจังหวัดภูเก็ตขึ้นมาอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เป็นการชั่วคราว เพื่อต้องการให้ทางงามีได้ทำงานสะดวกในช่วงส่งท้ายปี และอยากจะให้ลูกสาวตัวน้อยได้อยู่ใกล้ชิดคุณตาคุณยาย และก่อนที่จะทายาทคนที่สอง ก้อยรัชวิน ก็ได้ออกมาเปิดโมเมนต์น่ารักอบอุ่นหัวใจ ด้วยการเสิร์ฟคลิปและภาพที่ น้องทะเล ลูกชายกำลังซ้อมเลี้ยงซ้อมป้อนนมน้องสาวลงอินสตาแกรม พร้อมกันนี้สาวก้อยก็ยังได้เขียนแคปชั่นยอกว่า ซ้อมช่วยแม่ป้อนนมให้น้องครัช เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทะเลและเวลา เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทะเล สอง วาย หนึ่ง เอ็ม แน่นอนว่าโมเมนต์ดังกล่าวก็เรียกรอยยิ้มและเสียงเอ็นดูเสียงชื่นชมความน่ารักละมุนของพี่ทะเลกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว